วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องเบาๆนะครับแต่ผมว่ามันสำคัญกับชีวิตของพวกเราเหมือนกันนะครับทำยังไงไม่ให้เพื่อนยืมเงิน ช่วยยังไงไม่ให้เราเสียเพื่อน อันดับแรกเลยนะครับเราต้องยอมรับความจริงกันก่อนนะครับว่าคนเราเนี่ยรักเราไม่เท่ากันเพื่อนก็เหมือนกันครับถ้าถามผมนะผมว่าเราต้องจัดลำดับความสำคัญของเพื่อนก่อน ผมเชื่อว่าถ้าเราจัดอันดับความสำคัญของเพื่อนได้นะผมว่าชีวิตเราจะดีขึ้น 300% โดยเฉพาะทำยังไงดีเมื่อเพื่อนมายืมเงิน เพื่อนกลุ่มแรกเลยครับเพื่อนกลุ่มที่เป็นเพื่อนแบบเป็นคนรู้จักอ่ะกลุ่มนี้นะบอกตรงๆนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปแคร์มากเพราะเรากับเขาก็แค่คนรู้จักในวิธีของผมนะผมจะบอกกับเขาแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ตัวเราเองเนี่ยก็มีหลักการใช้ชีวิตนะหนึ่งในหลักการใช้ชีวิตของเราคือเราไม่ให้ใครยืมเงินไม่ใช่เพราะเราขี้งกนะไม่ใช่เพราะเราขี้เหนียวนะแต่เราอ่ะกลัวจะเสียเพื่อนเรากลัวจะเสียเขาไปเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้ใครยืมเงินแต่ถ้าคุณอยากจะช่วยเขาช่วยโดยที่ตัวเราเองไม่เดือดร้อนนะ เขาจะยืมมาเท่าไหร่เราไม่ต้องสนใจครับเพราะเวลาเขามาขอยืมเราเนี่ยเขาก็ไม่สนใจเราเหมือนกันว่าเรามีหรือเปล่าอันนี้มันคือเรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นเอาแค่ว่าเราสะดวกเราสบายใจเราพร้อมและเราไม่เดือดร้อนที่เราจะช่วยเขาเท่าไหร่ให้เขาไปเลยแล้วเราบอกเขาตรงๆไปเลยว่าอันนี้เราให้เขาเราช่วยเขาเพราะฉะนั้นบอกตรงๆเลยว่าสะดวกจะช่วยเท่าไหร่ก็ช่วยแต่ถ้าไม่สะดวก ยืนหลักเกณฑ์ในการคบหากันไปเลยครับว่าเรา ไม่สะดวกที่จะให้ใครยืมเงินมาถึงเพื่อนกลุ่มที่2ครับกลุ่มที่เพื่อนที่เป็นเพื่อนของเรากลุ่มนี้ก็เริ่มทำใจลำบากมากขึ้นนะเพราะเขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนของเราแต่ผมอยากจะแนะนำว่าอยากให้ยืนหลักการเดิมครับเพราะถ้าเราให้ยืมไปนะโอกาสที่เราจะเสียเข้าไปนะสูงมากโอกาสที่เขาจะหลบหน้าเราไปนะสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเดิมครับเราดูนะครับว่า เราเนี่ยมีความพร้อมและเราสะดวกเนี่ยที่จะช่วยเขาเท่าไหร่แต่เราช่วยเขามากกว่าให้เขายืมนะครับเขายืมมาเท่าไหร่เราสะดวกที่จะช่วยเขาเท่าไหร่เราให้เขาไปเลยแล้วเราบอกเพื่อนเลยครับว่าเอ้ยเพื่อนกันนะช่วยกันเอาไปเลยบอกเลยว่ากลุ่มที่2เนี่ยช่วย แต่อย่าถึงขั้นให้ตัวเองเดือดร้อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อให้เขาไปเนี่ยตามประสบการณ์ที่ผ่านมานะไม่เคยมีใครหนีหายไปจากผมเลยไม่เคยมีใครหลบหน้าจากผมเลยเพราะ เขาไม่ได้ติดตังผมไงเขาแค่ติดบุญคุณผมเขาแค่ได้รับน้ำใจจากผมเพราะฉะนั้นทั้งคู่รู้สึกดีกันผมก็รู้สึกดีที่ผมได้ช่วยเพื่อนแต่ผมก็ช่วยโดยการที่ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับถ้าเราจะลองเอาไปใช้กับเพื่อนกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มที่มีความสำคัญกับชีวิตของเราก็คือกลุ่มเพื่อนสนิท ถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทเนี่ยผมอยากให้มองอย่างนี้นะครับว่าเราจะช่วยเขาอย่างไรดีให้เขาเนี่ยรอดพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้เพราะเขาคือเพื่อนสนิทเราเว้ยผมเชื่อว่าถ้าเราเป็นเพื่อนสนิทกับใครเนี่ยเขาก็ต้องเป็นเพื่อนสนิทกับเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยผมอยากให้เราช่วยเขาได้ดีที่สุดช่วยเขาได้ถูกวิธีที่สุดถ้าถามผมเนี่ยผมจะมองก่อนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยจนเขาเนี่ยต้องแบกหน้ามายืมเงินเราเนี่ยมันคืออะไรเขาตกงานหรือเปล่าถ้าเขาตกงานผมจะช่วยหางานให้เขาทำถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องช่วยกันหาหมอหาโรงพยาบาลมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นหมอก็ต้องมาระดมช่วยกันน่ะหรือถ้าเขาช็อตจริงๆเขาต้องการใช้เงินเพื่อไปแก้ปัญหาแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าจริงๆผมก็จะช่วยครับแต่ผมก็จะไม่ให้ยืมแต่ผมก็จะให้เขาเท่าที่ผมจะให้ได้ให้เขาเท่าที่ผมจะไม่เดือดร้อนผมบอกได้เลยว่านอกจากให้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยผมจะหาวิธีช่วยหาทางแก้ไขปัญหาให้กับเขาในวิถีทางที่ถูกต้องผมขอยกตัวอย่างเคสหนึ่งเพื่อนผมเพิ่งเล่าให้ฟังผมงงกับทางออกที่เขาบอกเพื่อนผมมากเลยนะ คือเขามายืมเงินเพื่อนผม2 ล้านต้องบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยเขากำลังจะซื้อบ้านอยู่กับลูกกับเมียเขาก็เลยบอกไปตรงๆว่าเฮ้ยช่วงนี้ช่วยไม่ได้จริงๆนะเพราะเขากำลังซื้อบ้านเขาทำสัญญาบ้านไปแล้วเพื่อนคนนั้นบอกเฮ้ยไม่ต้องห่วงเขามีทางออกให้ถ้าตอนนี้นายกำลังจะซื้อบ้านใช่ไหมก็เลยให้เรายืมเงินไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยเรามีวิธีทางออกให้นายฟังเราเขาบอกว่าง่ายๆเลยเฮ้ยมึงก็อย่าเพิ่งซื้อบ้านเด้มึงเอาตังค์มาให้กูยืมก่อน ไม่เป็นปัญหาสรุปแล้วบ้านก็ไม่ต้องซื้อแล้วก็มีเงินมาให้เพื่อนยืมด้วย
Oh my God!
นี่คือเหตุผลของเขานะผมบอกเลยนะเหตุผลของคนแบบนี้นะเขาแค่เป็นคน คนหนึ่งอะ ถ้าคนเคยคบกันหรือแฟนเก่ามาขอความช่วยเหลือมายืมเงินเนี่ยถ้าเป็นผมผมช่วยนะแต่จะช่วยในแนวทางที่ถูกและผมจะไม่แอบช่วยด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาย้อนกลับมาในชีวิตของผมเองผมช่วยผมจะช่วยตรงๆผมจะช่วยซื่อๆผมจะช่วยในวิถีทางที่ถูกเลยนะครับส่วนจะช่วยมากจะช่วยน้อยเท่าไหร่ลองถามใจตัวคุณเองดูครับ ในมุมกลับกันถ้าเราต้องยืมเงินเพื่อนถ้าในมุมของผมนะอันดับแรกเลยต้องห้ามโกหกกันก่อนห้ามโกหกคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลยว่า เดือดร้อนเรื่องอะไรต้องการให้ช่วยเรื่องอะไรต้องการให้ช่วยเท่าไหร่บอกไปตรงๆไม่ต้องโก่งราคาแล้วเดี๋ยวลองดูซิว่า เพื่อนเราอ่ะเขาเนี่ยจะมีวิถีทางจะมีแนวทางเนี่ยช่วยเรายังไงได้บ้างยิ่งเราไปโกหกเขาเดี๋ยวนี้ยิ่งไปยืมเงินแบบรอบวงอ่ะยืมคนนี้ไปใช้คนนู้นยืมคนนู้นไปใช้คนนี้คือโอ้โหเล่นแบบเนี้ยบอกตรงๆนะเดี๋ยวนี้เจ้าหนี้เขาคุยกัน หลายๆคนที่ผมเห็นมานะกับเพื่อนผมกับคนรู้จักผมเองนะมันกลับตาลปัตรกันเวลาให้เขายืมไปแล้วอ่ะเหมือนกลายเป็นว่าเหมือนเราเป็นคนไปขอยืมเขาซะงั้นน่ะ คืองงมากเลยอ่ะเรากลับต้องไม่สบายใจเราก็กล้ากลัวๆที่จะไปทวงตังของเรากลับมาเฮ้ยพวกเรางงไหมคือเฮ้ยต้องหายใจลึกๆแล้วถามกับตัวเองนะเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น นั่นมันเงินเราคุณอยากจะทำอะไรคุณทำไปเลยคุณไม่ต้องเกรงใจใครเพราะเขาไม่ได้เกรงใจคุณเพราะฉะนั้นคุณทำไปเลยถ้าคุณอยากจะทวงคุณทวงเข้าไปเลยคุณอยากจะเอาเงินของคุณคืนด้วยวิธีไหนคุณลองคิดดูว่าวิธีไหนที่มันเหมาะกับสถานการณ์นั้นมากที่สุดแต่บอกเลยนะครับว่าไม่ต้องเขินอายเพราะเราเป็นเจ้าหนี้ครับไม่ใช่ลูกหนี้สำหรับเรื่องนี้นะครับที่ผมจะฝากไว้นะสำหรับคนเราเนี่ยไม่ว่าจะคบกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นแฟนผมอยากจะให้พวกเราสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับว่าถ้าเราคบใครแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเราเองเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรารู้สึกว่าตัวเองมีความสุขขึ้นสบายใจขึ้นคุณต้องรักษาคนกลุ่มนั้นไว้ให้ดีคุณต้องรักษาคนคนนั้นไว้ให้ดีนะครับเพราะคนคนนั้นเนี่ยแหละครับคือเพื่อนที่ดีคือญาติสนิทมิตรสหายที่ดีสำหรับเราครับ